สุดท้ายปอเขาก็ไปสบาย เขาไปตอน 11:50 จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนี้มา70 วันเต็ม เขาก็สู้มาตลอด เราทราบดีว่าเขาเนี่ยสู้
อาจไม่เห็น เส้นชัยนั้น อาจเป็นฝันที่ยังเลือนลางอยู่บนทาง ที่ยังไม่เจอจุดหมาย แต่ฉันรู้เส้นทางนี้ จะมีเธอข้างเคียงเรื่อยไป จะเมื่อไร รู้ว่าเราไม่ปล่อยมือกัน อาจจะเป็น เช่นเพลงนี้ ที่ยังเขียนเรื่องราวไม่จบ ยังไม่ครบ ทุกคำที่ใจต้องการ แต่ฉันรู้ว่าเพลงนี้มันจะต้องสมบูรณ์สักวัน และวันนั้นขอมอบมันให้เธอผู้เดียว
คนรักเขาเยอะครับ อยากให้เขาไปในภพภูมิที่ดีเขาด้วยความดีที่เขาทำก็ขอให้ไปเจอสิ่งดีๆ
เขาไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว แล้วก็ที่พวกเรามาเราก็ตั้งใจจะมาบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะ ไปให้สบาย แล้วก็ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าพี่ปอเนี่ยสู่สุคติแน่ๆ เพราะว่าพี่ปอเป็นคนจิตใจดีแล้ว
พี่ปอเป็นคนที่น่ารักนะคะ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่แบบ ว่าพูดว่าน่ารักเขาเป็นคนที่ทุกคนรักแล้วก็ประทับใจในตัวเขาจริงๆอะไรเงี้ยเสียดาย
บทเพลงนี้เขียนด้วยรัก ฝากเอาไว้ทุกคำดวงใจ ทุกวันนั้น ทุกคำที่บอก เมื่อเพลงนี้เขียนจบแล้วหวังว่าเราจะยังมีกัน อยู่ข้างกัน ช่วยกันร้องเพลงของเรา
ป.ทฤษฎีที่เรารัก ได้รู้จักประทับใจไปทุกสิ่ง คนดีศรีบุรีรัมย์ประจักษ์จริง ล้ำเลิศยิ่งกิริยาวาจาใจ คือลูกที่กตัญญูต่อพ่อแม่ รักเที่ยงแท้งามที่สุดปอมอบให้ คือศิษย์ดีที่อาจารย์ภาคภูมิใจ แบบอย่างให้จดจำนำแนวทาง คือยอดกัลยาณมิตรของผองเพื่อน โอบอ้อมเหมือนครอบครัวไม่เหินห่าง คือพี่น้องห่วงอาทรมิเว้นวาง ช่วยเสริมสร้างสิ่งดีที่ควรยน คือดาราจรัสแสงบนฟากฟ้า ชาวประชาประทับใจทุกแห่งหน คือพระเอกที่สังคมทุกผองชน ยกเป็นต้นแบบอย่างในทางดี คือผู้นำของครอบครัวที่อบอุ่น เปี่ยมรักหนุนเทิดคุณค่าสง่าศรี คือคุณพ่อที่รักลูกสุดชีวี ครบถ้วนที่ปอฝากไว้ให้จดจำ ปอทฤษฎีที่เรารัก นอนหลับพักเถิดคนดีที่เลิศล้ำ ทิพดนตรีบรรเลงกล่อมขับลำนำ บนแดนธรรมสัมปรายสถานพิมานเทิน
กี่ล้านนาที อีกกี่ปีเธอยังมั่นคง กี่พายุโหมไม่มีวันแยกเราจากกันได้ กี่ร้อยพันวัน ถึงแม้ว่ายังไม่ถึงจุดหมาย แต่เราจะไม่มีวันยอมพรากจากกัน